สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดี นะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจ นะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดี นะครับ
หมายเลขบัญชีนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ นะครับไม่อยากเห็นไม่อยากพบไม่อยากเจอนะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่รักช้างนะครับ ไม่อยากพบไม่อยากเจอไม่อยากเห็นนะครับ นะเป็นเหตุการณ์แบบ นะครับที่ นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลาย ๆ ท่านก็เสียใจนะครับ กับพ่อพลายทองเงินมาแล้วนะครับ เห็น นะครับ แต่ณตอนนี้ก็มาเจอสถานการณ์นะครับ เห็นสถานการณ์อีกนะครับ กับ พ่อพลาย นะครับ พ่อพลาย นะครับ พ่อพลายยอดธงนะครับ พ่อพลายยอดธงนะครับที่ นะครับ ได้จากไปแล้วณตอนนี้นะครับณเวลานี้นะครับ ได้สิ้นลมหายใจตอน นะครับ ตอนเวลาน่าจะนะครับ น่าจะประมาณ3 โมงกว่าๆนะครับ
3:15
15 นาทีนะครับ 3:15 นาทีนะครับ
เออน้องเอ้ย เดี๋ยวแน่ก็เด้อโพธิสัตว์ อันนี้
นะครับ
กลางตัวที่ ชัดมองเราก็จะสร้างตัวลูกเลย
ส่งบัญชีชัดๆหน่อยค่ะได้เลยนะคะนี่นะคะเป็นบัญชีของพ่อควานโดยตรงเลยนะคะ
นี่ครับพ่อควาน
โอ้ถูกใจนะคะอยู่เลย
นี่ควานเขาอยู่นี่
คือณตอนนี้ นะครับ ได้ถามพ่อควานนะครับพ่อควานว่า นะครับจะได้ทำบุญให้กับพ่อใหญ่เลยนะครับในวันนี้เลยครับ ใช่ไหมครับพ่อลุงครับ จะได้ณตอนนี้ให้รถแมคโครขุดหลุมเลยครับ ขุดหลุมแล้วใช่ไหมครับนี่
เอาไว้ตรงนี้เลย
โอ้
ก็ ไลน์หาที่เบอร์นั่นแหละ
นะครับ
เบอร์โทรแต่ที่เขาเบอร์หยัง
บอกเบอร์โทรเลย
เบอร์โทรตัวใดบอกเพิ่นว่า
089
089
982
982
4823
4823
ลุงลี่
อ๋อ นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพ่อควานนะครับ ขอแสดงใจเสียใจกับพ่อควานนะครับเป็นอะไรที่เร็วมากๆเลยนะครับ พ่อควานว่าจะทำบุญ นะครับ จะทำบุญให้กับ
ตาไปเขียนใส่สมุดดีกว่า
นะครับ
ผู้เด่นเดี๋ยวก็มาติดหนีเลย เบอร์โทรหรือไอดี
ก่อนหน้าก่อนหน้า
นะครับพ่อควานว่าจะทำบุญในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่า ได้ถามพ่อควานก่อนหน้านี้เมื่อกี้ควานเขียวได้ถามพ่อควานนะครับว่า นะครับ รถก็อยู่นี่แล้วนะครับ ก็ได้ทำบุญให้พ่อใหญ่อยู่นี่เลยครับฝังพ่อใหญ่อยู่นี่เลยนะครับ ฝังร่างพ่อใหญ่ใน อยู่ในเขตพื้นที่บ้านตัวเองเลยครับ นะครับ ไม่เจ็บไม่ทรมานนะครับไม่เหนื่อยแล้วนะครับพ่อใหญ่นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับควานเขียวก็มีแต่ขอแสดงความเสียใจนะครับเพราะว่า นะครับพ่อใหญ่เหนื่อยมานะครับมาพอแล้วนะครับไม่ทรมานอีกแล้วนะครับเหนื่อยมาแบบ ไม่เจ็บไม่ทรมานอีกแล้วครับพ่อใหญ่ครับ
มันเร็วเกินไม่ได้รักษาเลย
นะครับเร็วเกินครับเร็วมากๆ จะทำนะครับสวัสดีครับ จะทำบุญให้พ่อใหญ่วันนี้เลยใช่ไหมครับ นะครับนี่ครับจะทำบุญให้พ่อใหญ่วันนี้เลยนะครับ
พระอยู่
จะเป็นนิมนต์กำลังนิมนต์พระอยู่นะครับตอนนี้นะครับ จะทำบุญให้กับพ่อใหญ่วันนี้เลยนะครับเพราะว่าไว้คืนนี้ก็ รถก็เสียเวลาอยู่อีกนะครับ รถแมคโครนะครับ แล้วก็กลัวนะครับพ่อใหญ่อีก นะครับจะล่าช้ากว่านี้อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ นะครับทางพ่อควานก็จะมีการทำการ นะครับทำบุญในวันนี้เลยนะครับค่ำ นะครับกำลังนิมนต์พระมานะครับ กำลังนิมนต์พระมานะครับ ไม่เจ็บไม่ทรมานนะครับ เดี๋ยวควานเขียวขออนุญาต
ไอ้ไว้ฟันปู
นะครับ จุดธูปให้กับพ่อใหญ่นะครับ ขออนุญาตกราบศพพ่อใหญ่ก่อนนะครับ มีไฟแช็กไหมครับ
โอ้ยเอ็งมูเนา
ไฟแช็ก จุดธูปไหว้ศพพ่อใหญ่นะ ก่อนนะครับ
ดูเลยดูเลย ดูเลยนั่นตุ๊ ดูกับซักเลย
ครับก็ ครับทางพ่อควานนะครับก็ นะครับ จะฝังร่างพ่อใหญ่ไว้ นี้เลยนะครับ อยู่ข้างๆนะครับ ครับก็ นะครับ ไม่อยากเห็นไม่อยากเจอนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ ครอบครัวนะครับพี่ควานนะครับ แสดงความเสียใจครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เจ็บไม่ทรมานแล้วนะครับพ่อใหญ่ นะครับ นะครับ เป็นนะครับเป็นความสูญเสียนะครับเป็นความสูญเสียที่ไม่อยาก นะครับอยากรู้อยากทราบ นะครับอยากรับรู้อยากรับทราบนะครับเรื่องแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ นะครับหนีความตายไม่ได้ครับอย่าว่าแต่ใครก็แล้วแต่ครับเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นอะไรที่แบบ นะครับหนีไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นควานเขียวก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพ่อพลาย นะครับ ควานเขียวที่เคยล่วงลับนะครับเคย นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ควานเขียวได้
ก็ขอบพระคุณนะคะ
นะครับ เพราะว่าควานเขียวเคยดูแลมาครับเคยเลี้ยงดูนะครับเคยดูแลมานะครับเกือบ2 ปีครับตลอดเวลาเกือบ2 ปีนะครับพ่อใหญ่ นะครับตอนที่ควานเขียวอยู่พัทยานะครับควานเขียวก็ขออโหสิกรรม อะไรที่ควานเขียวทำ นะครับ อะไรที่ควานเขียวนะครับล่วงเกินหรือนะครับทำไม่ดี นะครับไม่ร้ายควานเขียวก็นะครับขอ ขมาลาโทษนะครับพ่อใหญ่นะครับ นะครับ
คนละเรื่องล้อปีรับรู้
ไปไวครับกู
นะครับ
นี่บอกใหญ่
เร็วมากๆเลยครับเป็นศูนย์นะครับเร็วมากๆครับ พ่อควานก็นะครับไม่รู้จะยังไงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับพ่อควานก็ นะครับได้สูญเสียนะครับพลายคุณแผนไปนะครับตอน นะครับไม่กี่เดือนครับ
4 เดือนที่แล้วครับ
4 เดือนที่ผ่านมานะครับ 4 เดือนที่ผ่านมาเองนะครับเป็นช้างพลายนะครับเป็นช้างพลายพลายขุนแผนนะครับที่ป่วยมาเรื้อรังมาระยะเวลาน่าจะ
ได้รักษาเต็มที่ได้รักษามา2 ปีกว่าแล้ว
นะครับ
อันนี้ยังไม่ได้รักษาเขาเลย
นี่นะครับคือความแตกต่างกันนะครับที่ นะครับในที่แบบ เป็นอะไรที่แบบไม่อยากเห็นนะครับ ไม่อยากเจอเลยครับ เรื่องแบบนี้ครับ เป็นการสูญเสียที่แบบพ่อควานแบบ ทำใจได้ยากนะครับทำใจได้ยากมากๆนะครับ
เท
นะครับ
เออลูกก็เอาบักยิง
นี่บอก
นะครับ
เลยรอบสองลาไปเลย
เออฮะ
นี่บอก
แล้วก็เราบักยิงไอ้บิระบนนี้ก็
ฮึดเลย
คอยสด
ไปเมื่อยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยแล้ว
ไปทิ้งระยะโน้น
เมื่อวานนะคะว่าสันจ้า
ก็ ไม่อยากเห็นไม่อยากเจอจริงๆครับเรื่องแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามารับชม นะครับ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับ แสดงความเสียใจ นะครับ ให้กับพ่อพลายนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ นะครับคันเขียวก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เป็นการสูญ เสียที่แบบนะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลยความเกี่ยวก็ นะครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับนะครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกต้องขอโทษขออภัยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยมากๆเลยนะครับ
ไปในมนต์พระแล้วเดี๋ยวมา อันนี้ใหญ่กว่า เรือเย่โว้ย เรือเลย
ใจไม่ได้นะเพราะว่า
ไม่เจ็บไม่ทรมานอีกแล้วนะครับพ่อใหญ่นะไม่เจ็บไม่ทรมานอีกแล้วนะครับ นะครับ พ่อใหญ่อายุ63ปีนะครับ
ไม่ทรมานไม่มีโรค
ไม่มี
ไข้เจ็บอะไรเลยเพิ่งมาใส่น้ำเกลือ
นะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยครับ
ได้
อืม
40 ขวดถึงหรือเปล่า
ครับ
เมื่อวานด้วยวันนี้ด้วย
ประมาณ ครับ
ตั้งแต่เกิดยอดธงมานี่เพิ่งมาใส่น้ำเกลือครั้งนี้ครั้งแรกแล้วเขาก็ไม่อยู่กับลุงเลย
นะครับ
เร็วเกินไป
เร็วมากมากครับเร็วแบบนะครับไม่อยาก
มื้อหน้าสุดอายุ
ครับ
หมดอายุไขตามวัย
อืม ครับ ก็จะมีนะครับตอนนี้รอเวลานะครับ จะมีทำการนะครับ
รอหลวงพ่อรอ
รอเวลาก็คือรอหลวงพ่อนะครับมานะครับทำพิธีนะครับในการ นะครับสวดนะครับ ทำพิธีในการทำบุญให้กับพ่อใหญ่นะครับ ให้กับพ่อใหญ่ในวันนี้เลยนะครับค่ำในวันนี้เลยนะครับ รถก็ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปดูหลุมก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับ ครับ ครับผม ครับหมดแล้วครับหมดลมแล้วครับสิ้นแล้วครับตอนนี้ควันเขียวอยู่นี่ครับ ครับผม
ก็คือหมัวแม่นอนติดเตียงที่เฮ้ย
ครับ ใช่ครับ ไม่ทรมานครับไม่ทรมานครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับไม่มีไข้นะครับ อืม ครับครับได้ครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ครับครับครับ โอเคครับขอ ครับผม ครับผมครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเค ครับผมครับ อืม ขอโทษขออภัยนะครับ นะครับขอโทษขออภัยนะ
มา
ครับขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อใหญ่ก็ได้ นะครับ ได้หมดลมหายใจแล้วนะครับสิ้นแล้วนะครับตอนเวลา 3:15 น.นะครับ 15 นาทีนะครับก็ มาขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ ครอบครัวนะครับ ที่ได้สูญเสีย นะครับ พ่อใหญ่พลายยอดธงไปนะครับ เชือกนี้ก็เป็นการสูญเสียเชือกที่2แล้วสำหรับครอบครัวของพ่อควานนะครับเป็นการสูญเสียที่แบบ นะครับแบบ ไม่อยากสูญนะครับไม่อยากให้ นะครับไม่อยากเจอไม่อยากเห็นนะครับเพราะว่าแกเพิ่งสูญเสียพลายขุนแผนไปตอน นะครับ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ พ่อพลายเช่นกันนะครับแต่นี้ก็มาสูญเสียพ่อพลาย นะครับยอดธงนะครับเป็นอะไรที่แบบ นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ทาง
นะ
พี่ควานนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
งาบ่เชื่อบ่มาอยู่ซาลจำมอม
พ่อควานลุงลีนะครับสู้ๆนะครับ
จีคอยซาล
บอยแล้ว
ซาลบนซื้อบืนเออทุกให้
นะครับ
แน่มาได้
สัตว์โลกอยู่นี่มัน เออเนี่ย งานเนี่ยเคลียร์กับปลาเปลี่ยนนะล่ะจี
ไอ้ที่เพราะนะยี
เฮ้
ตบจิบล้อมเลย
ก็รอไอ้เวลาเส้นปลุก
หัวติดเตียน
นะครับก็จะมีการทำ นะครับ ทำบุญให้กับพ่อใหญ่อยู่จุดนี้เลยนะครับ จุดนี้แล้วก็ จะมีการฝังร่างนะครับพ่อใหญ่อยู่นะครับที่นี่เลยนะครับ นะครับ
ต้องให้เด็กๆขึ้นบ้าง
นะครับ
ถึงเวลาให้เด็กๆขึ้นบ้าง พยายามลุก ลื่นไปอย่างเงี้ย ครั้งที่ห้าครั้งที่หกก็เขานอน ไม่ไหว ไปอมตอนเย็น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ควานเขียวรบกวน โอเคครับ ขอบพระคุณครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับ คุณแม่นะครับ หนูพิษนะครับ คุณแม่หนูพิษนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวควานเขียวนะครับ จะนะครับ ออกคะแนนให้ก่อนนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แม่นะครับ สมพิษ 500 คะแนนครับ ขอบคุณครับ
เอาไว้ฟังพูด
ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ แสดงความเสียใจให้กับนะครับ พ่อควานนะครับ กับพ่อใหญ่นะครับ ที่ได้จากไปแล้วครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยทุกๆ ท่านนะครับ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ กำลังใจครับ ณ ตอนนี้พ่อใหญ่ไม่ทรมานนะครับ ไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว ไม่เหนื่อยแล้วนะครับ ท่านก็นะครับ พ่อใหญ่ก็ไปตามกาลและเวลาของท่านนะครับ ไม่เจ็บนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ถึงว่าไปตามกาลเวลาของพ่อใหญ่นะครับ หมดกรรมหมดเวรแล้วนะครับ หมดกรรมหมดทรมานแล้วครับ ไม่เหนื่อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ